ต้อนรับเข้าสู่รายการมาทำอะไร ยิ่งเดินยิ่งหนาว หนทางวันนี้ยังอีกยาวไกล
ไม่ได้เดินนานนะเหนื่อย ฉันตายแน่ๆ
เป็นไงพอจะมีแววไหม
โอ้ยฝนสาด
อาการเป็นยังไงบอกหมอซิ
ไม่น่าถาม
ไม่ไหวบอก
เก็บจริงโคตรยาก
ตอนนี้เป็นเวลา แปดโมง ตอนนี้เรากำลังรอพลอย ส่งข้อความมาตั้งแต่ เจ็ดโมงสี่สิบ ปั๊ว แปดโมงเกินปั๊ว กว่าจะฮุกกว่าจะล้างหน้ากว่าจะกินข้าว จริงๆก็เราก็นัดไปเจ็ดโมงแล้วแต่เราตื่นสาย อ่ะ วิถียูทูบเบอร์ ต้องตั้งกล้อง อ่ะ ไปไหนอีกนะ พูดอะไรไม่ได้ยิน
ใครบอกว่าเจ็ดโมง
นั่นน่ะสิ
เออ เออโคตรหนักปิดได้ไหมเนี่ย
ได้ได้
ไป
Let's go.
สวัสดีค่ะ ในวันที่สองวันนี้นะคะ เราก็จะพาทุกคนเดินทางขึ้นดอยไปแคมปิ้งกัน การมาเชียงใหม่รอบเนี้ย เราไม่ได้มาคนเดียวนะ แล้วคนเนี้ยชื่อพีท ถ้าใครยังจำได้ก็คือเพื่อนที่เราเจอที่ขุนตาลเนี่ยแหละ แล้วก็กลายมาเป็นทีมงานของเพจเราจนได้ พีทนะก็อยู่เชียงใหม่มานาน ก็เลยมี list สถานที่เดินป่าไว้เยอะมาก เราก็เลยคิดกันว่ามาเชียงใหม่หน้าฝนรอบเนี้ย เราจะพากันขึ้นดอย
สวัสดีท่านผู้ชมขอต้อนรับสู่ไทยแลนด์ ทำไมสวัสดีท่านผู้ชมขอต้อนรับสู่เจียงใหม่ ก็เดี๋ยวรายละเอียดของการขึ้นเขาจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะไปเล่าตรงนู้นให้ฟังอีกทีหนึ่งนะฮะ โอเคตอนนี้เราต้องรีบไปก่อนเพราะว่าเราสายแล้ว Let's go.
แกนี่มันเลวจริง แกมันเป็นตากล้องที่ไม่ถ่ายแล้วก็ไม่ทำอะไรเลยสักอย่าง
วันนี้เป็นคนขับรถ
ต้องตัดเงินเดือน
เออ
ระหว่างเดินทางนะคะ ฝนก็เริ่มปล่อยลงมา บรรยากาศก็เย็นลงท่ามกลางหุบเขา แต่ว่าการที่จะมาเดินเขาแบบเนี้ย เดินสองคนก็คงจะไม่ได้ เราก็เลยได้ทำการจ้างพี่ไกด์นะคะ ให้เป็นคนนำทางให้
ต้องฝากชีวิตเอาไว้กับน้อง
ครับผม
ชื่อ
ชื่อวิทย์ครับ
น้องวิทย์
วิทย์
โอเค คลิปนี้เราจะฝากชีวิตไว้กับน้องวิทย์นะคะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นก็ น้องวิทย์ <laughs> เราจะทำการแยกของก่อน เสื้อผ้าที่เราจะใส่ไปในวันนี้นั้น คือตัวนี้ แล้วเราก็จะใส่กลับมา ก็คือตัวนี้ โอเค พร้อมแล้วค่ะ โอเค มาค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กันตีน ไม่ถึงไม่ถึงขั้นตีนเนาะพี่เนาะ ความสูงประมาณพันห้า ก็เดินขึ้นไปประมาณเขาบอกว่าสามกิโล ถ้าความไวปกติของพี่เขาเนี่ยคือหนึ่งชั่วโมง แต่ว่าของเราต้องคูณอีกประมาณสองถึงสาม ก็ประมาณสามชั่วโมง เดี๋ยวมาดูกันว่าน้องวิเนี่ยที่บอกว่าเดินไม่ยากเนี่ยจะเป็นยังไง ไป เมื่อคุณเดินมาได้สามนาที เป็นไงบ้างเพื่อน นี่ ระหว่างเดินนะคะ เราก็จะ ลัดเลาะ ตามสวน ไร่สตรอเบอรี่เลย เป็นไงบ้าง ยังไหว โอ้โห มา อันนี้แค่เริ่มต้น เดินต่อ
ตอนนี้ เราเข้ามา ในดงหญ้าแล้วนะ พลอยไปไหนแล้ววะ รอก่อนดิ
พี่ทุกคนระหว่างทางนะโพรงหญ้าก็จะสูงประมาณนี้เลย คือแบบเท่าตัวคนเลยนะ ก็จะบุกโพรงหญ้าไปอย่างนี้ต่อแล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นไปทางนี้กัน นั่น อันนี้คือยอดที่เรากำลังจะขึ้นไปพิชิตนะคะใช่นี่เมฆมันบังอยู่หนทางวันนี้ยังอีกยาวไกล
ตอนนี้ก็ เดินมาได้ ยังไม่ถึงหนึ่งโลพลอยถอดใจแล้ว เท่งวะ
เท่เหรอ ใกล้ถึงแล้วแก
ยัง
แต่ก็ใกล้ๆยอดดอยแล้วนะใช่ไหมคะพี่
สันดอย
อ๋อถึงสันดอย เฮ้ยอีกโลเดียวเอง แป๊บเดียวนะ อันนี้เขาเรียกว่าการ ลดภาระคือการกินน้ำ ไม่ได้เดินนานนะเหนื่อยมาก ทุกคนดูไปข้างหลัง ว้า สวยมาก มาเดี๋ยวเราช่วยเองพีท
อ๋อเหรอ ใจดีจังเลย นี่มันนางฟ้า
โอ้ยหนักจริง พีทบอกว่าไฟชีตอันเนี้ยหนักประมาณ สองโล ก็เลยเป็นโครงการคนละครึ่งนะคะ ช่วยกันแบก <laughs> นั่งก่อนนั่งก่อน ชิวๆวันนี้มีเวลาทั้งวัน มา โอ้ยหนักขึ้นเยอะเลยว่ะ ฉันตายแน่ๆ
ก็นั่นแหละค่ะ เราก็เลยต้องช่วยพีทแบก เพราะในกระเป๋าพีทอะมีทั้งกล้อง มีทั้งโดรน คือของเตรียมมาถ่ายอะเยอะมากๆ ทางเดินตอนแรกอะคิดว่ามันจะง่าย แต่จริงๆแล้วอะมันโคตรยากเลยเว้ย น้ำหนักที่เราแบกมา เรียกได้ว่าหนักที่สุดเท่าที่เราเคยแบกมาในชีวิตนี้แล้วว่ากับการขึ้นดอยอะนะ แล้วด้วยความที่ว่าเราอะก็ไม่ได้ไปไหนมานาน ไม่ได้ขึ้นเขา ไม่ได้ออกกำลังกาย เหนื่อยมาก แต่ก็แบบมันก็ต้องเดินให้ถึงอะ มันมันเหมือนกับเป็นการพิชิตตัวเองอย่างหนึ่งละมั้ง ฟังดูเหมือนจะโรคจิตหน่อยๆนะ แต่ว่าเราชอบอะไรอย่างนี้มากเลยเว้ย การที่ไม่ไหวอะ แต่ใจมันไปอะ มันก็ต้องไปให้ได้
ตอนนี้เรารอ คุณพลอยไพลินนะฮะ ไปตามหน่อยดีกว่า เฮ้ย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  มาแล้วเฮ้ยเฮ้ย
อ่ะ อ๋อ โอ้โห ขาสั่นเลยอ่ะ โห คือ คือถ้ากระเป๋าไม่หนักอะทางเดินไม่ได้ยากขนาดนั้นอะแต่มันหนักมาก ผ่านไปดูพี่วิ เหมือนเขานั่งดูสภาพเราแบบสมเพชอะ ก็เดี๋ยวเราจะพักตรงนี้กันแป๊บหนึ่งเนาะพี่วิเนาะ คือก็จากตรงนี้ก็จะไปอีกสองร้อยเมตรก็จะถึงจุดแคมปิ้งเราแล้วเนาะ เห็นทางขึ้นไหม โอ้โห
หน้าเหมือนจะร้องไห้
ตอนแรกผมไม่ยากใช่ไหมนี่เริ่มยากแล้วนะ
สิบสองถึงสิบห้าโลด้วย
ดูดิ ตอนนี้ก็สูงพอที่จะเห็นหมอกลงมาแล้วนะ แต่หมอกแบบเนี้ยมันเป็นสัญญาณของคำเตือนที่ว่า แกจะไม่ได้เห็นแสงเย็น เพราะหมอกมันลง
ไม่เห็นวิวด้วย
เออดูดิขาวหมดเลยอ่ะ
แต่ในที่สุดนะนะ เราก็มาถึงยอดจนได้ ตอนที่มาถึงอะ เอาตรงๆป่ะ วิวไม่ได้เห็นอะไรเลยเว้ย คือมันขาวไปหมดเลยอะแต่เรารู้สึกภูมิใจกับมันมากเลยอะ ระหว่างทางมันทรมานมากๆจริงๆ แต่พอได้แบบนั่งพักแล้วก็ได้มาถึงเป้าหมายอะ มันก็ดีใจแบบบอกไม่ถูกเหมือนกันนะ
ถึงแล้ว โห แทบตาย ไปทุกคน ก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุด โอ้ย ตรงนี้ก็จะเป็นจุดกางเต็นท์ของเรานะ เดี๋ยวเราจะกางเต็นท์กันตรงนี้ ใต้ต้นไม้ แล้วส่วนแกก็แถวๆนี้เนาะ ไป กางเต็นท์กัน ในที่สุดเราก็ทำได้แก นี่ หมอน เติมลมด้วยความรัก
ใช่เสร็จก่อนตามมาดู
อุ๊ย อันนี้มันช้า โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะให้ดูเต็นท์ของเรา นี่ อันนี้ก็เป็นเต็นท์ เอ็ม เอส อาร์ นะ แบบโซโล่ก็คือนอนได้คนเดียว เดี๋ยวจะให้ดูข้างในเต็นท์เราแล้วกัน อันนี้ก็จะเป่าหมอนพองลมอย่างนี้นะ แล้วก็จะมีเสื้อกันหนาว ถุงนอนนะคะ อันนี้เราใช้ของนอร์ดิกเนาะ แผ่นรองนอน อันนี้เราใช้ของเทอร์เมเทอร์มาเรส เราใช้ของเทอร์มาเรสนะคะทุกคน ก็ประมาณนี้ในเต็นท์ไม่มีอะไรมาก แต่ว่าข้างนอกของเรา นี่ก็จะเป็นแบบเหมือนที่วางของยังไม่ได้เคลียร์นะ แล้วก็มี tarp ก็ประมาณนี้นี่ก็เป็นเต็นท์ของเรา แล้วก็สภาพ สภาพแคมปิ้งของเราในคืนนี้นะคะ ก็เป็นของเราแล้วก็ของพีทแล้วก็เดี๋ยวพี่ พี่วิจะนอนไหนอะนู่นเลยเหรอ ก็ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวเราจะพักกันก่อนนะ แล้วก็กินคงกินข้าว แล้วก็เดี๋ยวประมาณสี่โมงเย็นเราก็จะไปดูวิวเป็นอะไรนะข้างหลังนะ ไปดูวิวแสงเย็นกันบนยอดดอยนะคะ เดินไปอีกประมาณหนึ่งกิโล แต่ว่ารอบนี้ก็น่าจะเบาตัวแล้ว แบบว่าไม่มีของอะไรอย่างงี้เนาะ โอเค กินข้าวกัน โอเค ทุกคนตอนนี้ก็อากาศข้างนอกก็เริ่มหนาวนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเกือบเกือบห้าโมงแล้ว ซึ่งเราได้ทำการส่งพีทไปดูลาดเลานะว่า เย็นวันนี้เราพอจะมีโอกาสได้เห็นแสงเย็นหรือว่าเห็นวิวหรือเปล่า ก็เลยพีทก็เลยไปดูให้ ซึ่งถ้ามันมีโอกาสก็เดี๋ยวพีทจะโทรมาบอกให้เราเดินตามไปนะ แต่ว่าถ้าไม่มีก็คิดว่าพรุ่งนี้เช้าน่าจะรอลุ้นกันใหม่อีกทีหนึ่งว่าจะได้เห็นไหม
ไม่เห็นอะไรเลย
ค่อนข้างเย็นเลยอะ หมอกข้างนอกลงหนามากเลยนะ แทบจะไม่เห็นวิวแบบอะไรเลยอะ เศร้าอะ
วันนี้นะครับ โอ้ย ใครโทรมานะ
ฮัลโหล เป็นไงพอจะมีแววไหม
มี มีแววล่ม
ต้องรอดูพรุ่งนี้แหละ เออ อาจจะต้องพรุ่งนี้ว่ะ เกลือ เกลือยังเห็นได้ชัด โอเค ข้าวเย็นของเรา เดี๋ยววันนี้เราจะทำข้าวเย็นให้แกกินเองนะพีท อันนี้คืออีกเหตุผลหนึ่งที่ <laughs> เราไม่ได้นั่งเครื่องบินมาเพราะว่ามันมีเตานะ
ไฟแรง น้ำใส่หรือยัง
อ๋อ น้ำน้ำ โอเค แล้วก็ มาม่า กินกี่ห่อดีวันนี้ คนละห่อ เราให้น้ำเดือดก่อนนะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโอ๊ย คว่ำ
เกิดอะไรขึ้น
คว่ำ คว่ำหนึ่ง จริงๆอยากจะทำเมนูอาหารแบบดีๆให้กินอยู่นะ แต่ขี้เกียจแบกขึ้นมามากเลย
แค่นี้ก็หนักแล้ว
เออทริปไหนก็มาม่า อ่า อึบ อึบ ล้นหมดแล้ว มาดูกันว่ามันจะ เป็นยังไง เออทุกคน เวลา เข้าดอยนะ ถุงขยะทิ้งด้วย เดี๋ยวมันจะปลิวไปสักไกลซะก่อน จบการรีวิวเชฟ Pigkaploy อุ้ยเห็นปะ
ดูหินดูหิน ไม่เห็น
โคตรหนาวตอนเนี้ย คิดถึงอะไรแบบนี้จัง ว้าว ดูสิ น่ากินมาก ไหนแกเอาถ้วยมาสิ และขณะนี้ ฝน ได้ทำการตกกระหน่ำ โอ้ยฝนสาด ทำไมเท้ามันก็ใหญ่นะทำไมมันเอาไม่อยู่อ่ะเพื่อน โอ้ย เด็กติดเกาะ โอเคเรียบร้อยอาหารเย็นของเราในวันนี้ มาชิมข้าวที่เรียกว่า มาม่ากัน ว้าว น่ากินไหมล่ะ สุดยอดไปเลย ไป เดี๋ยวเราจะกินข้าวแล้วก็เข้านอนละ เจอกันพรุ่งนี้เช้ามาดูกันว่าจะมี วิวสวยๆให้เราเห็นหรือเปล่านะ ลากันไปด้วยการกินมาม่าอีกหนึ่งคำครับผม ว้าว ขาวเหมือนเดิม
นะคะ
อรุณสวัสดิ์ยามเช้า
สวัสดีทุกคน ฝนตก ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเก้าโมงแล้วดูสภาพดิ เละเทะไม่ไหว สรุปก็คือเกลือนะ วิวตอนเช้าก็ไม่เห็น อะไรก็ไม่เห็นนะทุกคน ประมาณนี้แหละ คลิปนี้ไม่มีอะไร พามาเกลือไปด้วยกัน ขึ้นมาแบบไม่เห็นอะไรเลย จริงๆนั้นเนี่ย เกลือ เกลือไม่ไหว
การเป็นไงบอกหมอสิ
ไม่น่าถาม โดเซจะลงไปยังไงอันนี้เนี่ย แกมาพนันกันไหม
ว่า
ว่าต้องมีใครสักคนล้มแกคิดว่าแกจะล้มไหม
ไม่ล้ม
จริงเหรอฉันก็คิดว่าฉันก็ไม่ล้มเหมือนกัน
ต้อนรับเข้าสู่รายการมาทำอะไร ขณะนี้เรากำลังจะนำท่านลงดอย ที่ฝน ได้ตก ที่ฝนได้ตกกระหน่ำมาดูกันครับว่าวันนี้จะมีใครรื่นไหมป่ะการเดินในเวลาฝนตกแบบนี้นั้นเราต้องหลีกเลี่ยงทางที่มันเรียบต้องหาทางที่มันขรุขระเข้าไว้แล้วก็หลบมอสเอาไว้ไม่งั้นเราลื่นได้ง่าย
แบบพลอย จะลื่นไหม ลื่นไหมนะ ไม่ไหวบอก
ไม่ไหว ลงไปยังไงอะ
เปียกหมดแล้ว
ล้มเหรอ ล้มหรือตัวไถ
ลง ตอนนี้เรารอพลอยไปก่อนแล้วเราค่อยไป <laughs> ไปของจริงว่ะระวังเกงขาด คือ เปื้อนหมดเลย
และขณะนี้เราก็มาถึงเกือบครึ่งทางกันแล้ว ตอนนี้ skill ในการเดิน ลงของเราเริ่มเก่งมากขึ้น ดิบจริง ดิบแบบโคตรดิบ โคตรยาก หนาวจนปากแข็งหมดแล้วนะตอนนี้หนาวมากเลยอ่ะ
ลมแรงด้วย
ลมแรงหนาฝนกระหน่ำแบบตลอดทาง และขณะนี้ก็ได้ทำการถึงตีนดอยแล้ว